เอาเนี่ย ไว้ใส่ไว้ข้างนอกบ่นี่ หัดเบิ่ง หัดลุกเบิ่งบัดนี้ ไว้ข้างนอกพุ้นให้ ตูดๆ มาไว้ข้างนอกไปหัดย่างบัดนี้ เฮ็ดคืออาม่าใส่นะ อาม่าก็ยังใส่ไปได้เนาะ ตูดๆ ตาดๆ เอาตัวบัดนี้
<laughs> มื้อนี้เกิดอยากนอนห้องแอร์ได้มื้อนี้
<laughs> เดี๋ยวติดแอร์ให้แล้ว นู่น แอร์ข้างบนนู่น ยายขอมอยากนอนเด้อ ยายเจ้าหน้าเขาอยากนอนนี่ ยายอ่อนเขาอยากนอนนะ
ผู้ใดมีสามร่างนี่เจ้า ผู้ใดอยากนอน
ยายขอมหรือยายอ่อนหรือยายเจ้าหน้า แม่พาเราไปซักน้ำมันบ่นี่
เออ แม่เมือแล้วเด้อบัดนี้ ไปรับลูกสาวกัน
อันนี้หมดแล้วบ่เนี่ย
จ้า หมดแล้ว
เอาเหลือขวดนึงจะกิน
ยัง
คอลลาเจน ผสมคอลลาเจนแล้ว
บ่ เดี๋ยวเพิ่นจะกินตอนแลง
ว้า กินโลด เรากินแล้วไปแล้ว บ่ให้กินหลาย กิน